สวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน วันนี้คิดดีทำดี Channel ขอนำท่านผู้ฟัง มารับฟังกันในหัวข้อ อย่าแม้แต่คิดจะปลูก หลีกเลี่ยงได้ควรหลีกเลี่ยง อย่านำมาปลูก แม้ปลูกง่ายแต่ผลร้ายหลายเท่า ต้นไม้ไม่เป็นมงคล ปลูกแล้วจะเจอเรื่องร้ายกระหน่ำ อยู่ไม่สุข ฉุดรั้งดวง นำพาให้เจอแต่ความซวย ท่านผู้ฟังครับ หากช่วงนี้ใครกำลังมองหาต้นไม้ มาแต่งสวนในบ้าน เพื่อความร่มรื่นและสวยงามอยู่แล้วล่ะก็ การเลือกพันไม้ ก็มีผลในทางฮวงจุ้ยเหมือนกันครับ เพราะหากเลือกต้นไม้ที่เป็นมงคลแล้ว ก็จะช่วยส่งเสริมให้ผู้อยู่อาศัย มีโชคลาภ มีความเจริญได้ แต่หากเป็นต้นไม้ที่เป็นอัปมงคลแล้ว อาจจะนำพาโชคร้าย มาสู่ผู้อยู่อาศัยได้เช่นกัน ครับ ดังคนโบราณที่ท่านเคยเชื่อ และได้บอกลูกบอกหลานสืบต่อกันมา ว่าสิบต้นไม้ไม่เป็นมงคล ปลูกแล้วดวงตก นำพามาซึ่งความซวย และไม่ควรนำมาปลูกไว้ภายในบริเวณบ้าน ทั้งหน้าบ้านหลังบ้านก็ตาม แต่ก็ต้องขอบอกก่อนนะครับ ว่านี่เป็นเพียงข้อมูลความเชื่อของคนโบราณ จึงนำมาเล่าสู่ท่านผู้ฟัง ให้ถือเสียว่า นี่เป็นเรื่องเล่านิทานโบราณ ฟังไว้รู้ไว้ก็ดี เพื่อบางครั้งบ้านเรามี และเป็นแบบนี้จริงๆเข้า เราอาจจะหลีกเลี่ยงก็ได้ ถอนทิ้งซะ แต่ด้วยความเป็นจริงแล้ว ต้นไม้เหล่านี้แหละ บางต้นเป็นพืชเศรษฐกิจ ปลูกแล้วดีมีแต่รวยเลยด้วยซ้ำ จึงโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังครับ สิบต้นไม้ไม่เป็นมงคลของคนโบราณท่านบอก ประกอบด้วย ต้นแรก ต้นโพ เคยได้ยินหรือไม่ครับ ที่โบราณเขาบอกว่า ห้ามปลูกต้นโพต้นไทรไว้ภายในบริเวณบ้าน เพราะจะเป็นต้นไม้ที่มีเทวดา หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์อาศัยอยู่ ความเชื่อนี้จริงแท้แค่ไหน วันนี้เรามาให้ความรู้กันครับ ก่อนอื่นก็ลองสำรวจดูก่อน ว่าบ้านของท่านอยู่ใกล้กับต้นไม้เหล่านี้หรือไม่ หากอยู่ใกล้ต้นโพ มีต้นโพอยู่ภายในบ้าน ท่านควรสำรวจบ้านของท่านก่อนเลย ว่ามีสิ่งผิดปกติหรือไม่ สิ่งผิดปกติที่ว่านี้ ไม่ใช่เรื่องของภูตผีปีศาจหรือจิตวิญญาณต่างๆ แต่เป็นเรื่องของโครงสร้างอาคารบ้านของท่าน จะถูกกระทบโดยรากของต้นโพหรือต้นไทร เนื่องจากต้นไม้เหล่านี้ สามารถแผ่ขยายรากได้ในเวลาอันรวดเร็ว จึงทำให้อาจส่งผลต่อความแข็งแรงและความมั่นคงของบ้านของท่าน ซึ่งไม่ดีเลยครับ และก็ยังมีความเชื่อโบราณบอกไว้ด้วยว่า เป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เหมาะสำหรับปลูกตามวัดตามวา หรือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มากกว่าครับ สอง ต้นงิ้ว เมื่อพูดถึงต้นงิ้ว คนส่วนใหญ่ มีความรู้สึกไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นัก เพราะต้นงิ้วเป็นต้นไม้ใหญ่ มีหนามแหลมคม และในนิทานชาดกเรื่องนางกากี ที่พญาครุฑพาตัวนางไปจากพระโพธิสัตว์ นำไปสมสู่อยู่บนวิมานฉิมพลี ซึ่งในภาษาบาลีหมายถึงคำว่า สิมพลี ที่แปลว่าต้นงิ้วป่าในภาษาไทย จึงทำให้ต้นงิ้วเป็นสัญลักษณ์แห่งการมีชู้ ซึ่งเป็นไม้ที่ไม่เป็นมงคล ดังนั้นคนไทยโบราณ จึงไม่นิยมปลูกต้นงิ้วไว้ในอาณาบริเวณบ้าน แต่หากจะปลูกตามสถานที่ที่เป็นองค์กร อาคารสำนักงาน หรือสวนอาหารบางแห่ง ก็ไม่เป็นไร เพราะอย่างนี้เป็นต้นไม้สูงใหญ่และแลดูงามตา สาม ต้นรัก หลายคนอาจสงสัยครับ ว่าทำไมต้นรัก ถึงไม่ควรปลูกไว้ภายในบ้าน ทั้งทางที่ชื่อ ก็ฟังน่าจะไปในทิศทางที่ดีเป็นมงคล และตามประเพณีในประเทศไทย ก็มักจะนิยมนำดอกรักมาร้อยเป็นมาลัย ในงานมงคลที่เกี่ยวเนื่องกับความรัก เพราะดอกรักสื่อความหมายถึงความรัก เช่นงานมั่นและงานแต่งงาน แต่ก็มีความเชื่อมาแต่โบราณเหมือนกัน ที่ไม่ให้ปลูกต้นรักไว้ในบริเวณบ้าน เพราะเชื่อว่า ต้นรัก จะทำให้ความรักยุ่งยากขึ้น และกลายเป็นคนมากรัก หรือที่เรียกว่าเจ้าชู้ นอกจากนี้แล้วนะครับ ยางของต้นรักนั้น หากไปสัมผัสโดนเข้า ก็อาจจะเป็นอันตรายต่อผิวหนังได้ จึงไม่ควรนำมาปลูกไว้ในบริเวณบ้าน สี่ ต้นมะละกอ หลายคนอาจจะไม่เชื่อ ว่ามะละกอเป็นต้นไม้ที่ห้ามปลูกในบริเวณบ้าน เพราะมะละกอเป็นพืชล้มลุกที่คนไทยคุ้นเคย ทั้งในการรับประทานและนำไปประกอบอาหาร หรือนำไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆ แต่คนไทยกลับเชื่อว่า ชื่อของมะละกอนั้น ไม่ค่อยจะดีนัก ซึ่งมันเป็นการแตกออกเป็นกอ หรือจากเผ่าจากกอ หากบ้านในปลูกมะละกอเอาไว้ในบริเวณบ้านแล้วแล้วก็ บ้านหลังนั้นก็จะไม่มีความสุข เพราะลูกหลานจะแตกแยกออกไป ไม่มีความสมัครสมานสามัคคี มีความคิดที่ขัดแย้งกัน ต่างก็คอยจะทะเลาะเบาะแว้ง จนหาความสุขไม่ได้เลย หากจะปลูกไว้เพื่อเก็บรับประทาน ควรปลูกไว้นอกริมรั้วบ้าน แต่นี่ก็คงเป็นเพียงความเชื่อแต่แบบเดิมๆเท่านั้น เพราะปัจจุบันมะละกอก็ปลูกกันเต็มบ้านเต็มเมือง ลูกหลานยังรักใคร่กันดีออก ห้า ต้นระกำ เป็นหนึ่งในต้นไม้ที่ไม่เป็นมงคล จากชื่อของต้นระกำก็บอกอยู่แล้วนะครับว่า ระกำซ้ำซอก เพราะฉะนั้นคนโบราณจึงมีความเชื่อ ยึดเอาแค่ชื่อนี่แหละมาเป็นประเด็น หากปลูกต้นระกำไว้ในบ้าน จะนำความชอกช้ำระกำสวงมาให้ตลอดเวลา และลักษณะของต้นระกำที่เป็นต้นพุ่มแตกเป็นกอ ลำต้นมีหนามแหลมยาวอยู่แล้ว ซึ่งหากเด็กเข้าไปใกล้ ก็อาจจะเกิดอันตรายได้ หากจะปลูก ก็ควรปลูกไว้ตามไร่ตามสวนจะดีกว่า เพราะต้นระกำนี่แหละ คือต้นไม้เศรษฐกิจของใครๆและหลายครอบครัวเลยทีเดียว หก ต้นชวนชม มีความหมายสองในด้วยกันครับ ทั้งที่ดีและไม่ดี หากมองในด้านดี การปลูกต้นชวนชมเอาไว้ภายในบริเวณบ้าน จะส่งผลให้ผู้คนมาชื่นชม นิยมยกย่อง กลายเป็นที่รักของคนทั่วไป แต่หากมองในแง่ร้าย ต้นชวนชม จะชวนให้คนมาเชยชม จึงไม่เหมาะที่จะนำมาปลูกภายในบ้าน ที่มีลูกสาววัยแรกรุ่น เพราะอาจจะเป็นการชักนำหนุ่มๆ ให้เข้ามาหาลูกสาวได้ เป็นการปูทางให้เกิดเรื่องเสื่อมเสียขึ้น แต่ในปัจจุบันบางครอบครัวนั้น ปลูกไว้รอบบ้านเลย แต่ลูกสาวก็ยังเป็นสาวโสดอยู่มาแทบทุกวันนี้ นอกจากนี้นะครับ ยางของต้นชวนชม ค่อนข้างจะเป็นอันตราย หากไปสัมผัสโดนเข้า อาจเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนได้ เจ็ด ต้นมารุม มารุมเป็นต้นไม้ที่คนไทยสมัยนี้ จะคุ้นเคยกับการนำมาทำแกงส้ม ปลูกไว้เต็มบ้านเต็มสวน ขายดิบขายดีกันไป แต่คนโบราณกลับเชื่อว่า ชื่อของต้นมารุมนั้น จะไปคล้องจองกับคำว่ามารุมมาตุม หากมีต้นมารุมเกิดขึ้นภายในบริเวณบ้านแล้วแล้วก็ จะทำให้มีเรื่องมารุมเรา เดือดร้อนวุ่นวาย เกิดเรื่องกุ้มใจ มีเรื่องร้อนรุ่มสุมทรวง ผู้คนจะมารุมข่มเหง มีเรื่องร้ายโหมกระหน่ำรุมล้อมเข้ามาทำให้ผู้ที่อยู่ในบ้านอยู่ไม่เป็นสุข ต้นมะรุมจึงถือว่า เป็นไม้ไม่เป็นมงคล ซึ่งไม่ควรนำมาปลูกภายในบริเวณบ้านเป็นดีที่สุด แปด ต้นลั่นทม ครับ ถึงแม้ดอกลั่นทม จะได้เปลี่ยนชื่อเป็นต้นลีลาวดีแล้ว และมีคนบางกลุ่มนำมาปลูกไว้ภายในบ้าน เพราะดอกลั่นทมจะมีลำต้นแข็งแรงงดงาม กลีบดอกสวยงามระมุนตา กลิ่นหอมจับใจ แต่คนไทยบางคนก็ยังยึดติดชื่อเดิม จึงไม่นิยมปลูกลั่นทมเอาไว้ในบ้าน เพราะเชื่อกันว่า ชื่อของต้นไม้ชนิดนี้ไม่เป็นมงคลเลย เพราะคำว่าลั่นทม ออกเสียงใกล้เคียงกับคำว่าระทม จนเชื่อกันว่า หากใครปลูกต้นลั่นทมไว้ภายในบ้านแล้ว คนทั้งบ้านจะมีแต่ความทุกข์ระทม คู่ครองจะห่างเหิน จะมีแต่ความทุกข์นั่นเอง เก้า ต้นโศก เป็นความเชื่อมาแต่โบราณของคนไทย ที่จะไม่นิยมนำมาปลูกไว้ภายในบริเวณบ้านเป็นเด็ดขาด เพราะเพียงแค่ชื่อคำว่าโศก มักทำให้นึกถึงความเศร้าโศก ซึ่งมักจะมาจากความรักที่ไม่สมปรารถนา แต่จริงๆแล้ว ชื่อเดิมของโศก คืออโศก แปลว่า ความไม่มีโศกเศร้า เป็นสัญลักษณ์ของความรัก ที่ไม่ควรเศร้าโศก แต่ถึงอย่างไรก็ตามครับ คนโบราณก็ยังมีความเชื่อว่า ชื่อต้นโศกไม่เป็นมงคลนัก หากนำมาปลูกไว้ภายในบริเวณบ้าน จะช่วยในบ้านและผู้ที่อยู่อาศัยในบ้าน ชวนหดหู่เศร้าหมอง และมีความเชื่อสืบต่อกันมา ว่าหากปลูกต้นโศกเอาไว้ภายในบริเวณบ้านแล้ว คนในบ้านก็จะมีแต่ความทุกข์ ความเศร้าหมอง และจะทำให้มีเรื่องโศกเศร้าเสียใจนั่นเอง และต้นสุดท้าย ต้นเต่าร้าง ต้นเต่าร้าง เป็นต้นไม้ที่คนไทยเชื่อกันว่าไม่เป็นมงคล และส่งผลไม่ดี เชื่อว่าหากสามีภรรยาคู่ใด ปลูกต้นเต่าร้างเอาไว้ภายในบริเวณบ้าน ก็อาจจะต้องเลิกลาหย่าร้างกันไป ก็เป็นไปได้ เพราะชื่อเต่าร้างนั้น ก็แสดงไปในความหมายของการเลิกร้าง หรือหย่าร้างอยู่แล้ว ทำให้ครอบครัวแตกแยก อยู่ไม่เป็นสุข ดังนั้นจึงไม่เหมาะที่จะปลูกต้นไม้ชนิดนี้ ไว้ในบริเวณบ้านเป็นเด็ดขาด เพื่อครอบครัวของท่าน จะได้มีความสงบสุขตลอดไป ท่านผู้ฟังครับ หากแต่การปลูกต้นไม้แต่ละชนิด ก็ขึ้นอยู่กับความสบายใจของเจ้าของบ้าน เพราะบางที ความเชื่อสืบต่อกันมานั้น อาจจะเป็นกลอุบายที่มีแง่คิด หรือคำเตือนแอบแฝงอยู่ เช่นโบราณเชื่อกันว่า ห้ามปลูกต้นไม้จำพวกต้นไม้ใหญ่ที่ระหลังคา นั่นก็เป็นเพราะว่า เมื่อต้นไม้ดังกล่าวแผ่กิ่งกระจายไป ต้นไม้เหล่านั้น อาจจะนำสัตว์เลื้อยคลานเข้ามาในบ้านได้ หรือถ้าเป็นต้นไม้กิ่งใหญ่ หากเกิดพายุภัยพิบัติ อาจจะทำให้หลังคาเกิดความเสียหายก็เป็นไปได้ และไม่ว่าจะเป็นการปลูกต้นไม้ จากชนิดไหนๆ ก็ให้ประโยชน์แก่สรรพสิ่งมีชีวิต ล้วนเป็นประโยชน์ และทำให้บ้านเราร่มรื่น น่าอยู่มากยิ่งขึ้นครับ ขอบพระคุณเนื้อหาที่มาข้อมูล ที่ได้นำเรื่องราวดีๆมาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอบพระคุณท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขอทุกท่านประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ